สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมอีกเช่นเคยกับ
คู่หูทนายป่วยครับผม
ครับผมวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอะไรครับพี่ทนายเกม
อ่า วันนี้จะมาพูดเรื่องข่าวนะครับ การขับรถใช้รถบนท้องถนน
ครับ อ่า
อ่ากรณีมีผู้ขับรถอ่า บี เอ็ม อ่า แซด โฟร์ คันสีส้มนะครับ
โอ้รู้เลย
ที่ อ่าที่ว่าขับรถด้วยความเร็ว แล้วก็ตอนนั้นถนนมีฝนตกแล้วก็ลื่นด้วยนะครับก็มีการถ่ายโครงถ่ายคลิปว่าโอ้อันนี้อากาศดีเขาน่าจะไปกับแฟนหรือภรรยาของเขา
ครับ ฝนตกแน่ครับ อากาศดี
อ่า แล้วก็มีการเปิดประทุนด้วย อ่า แล้วก็ขับไปด้วยความเร็ว อ่าจากกล้องหน้ารถของผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยกันเนี่ย
ครับ ครับ
อ่า จับภาพได้ว่า อ่า ผู้ขับ แซด โฟร์ เนี่ยขับรถด้วยความเร็ว แล้วก็ไม่กี่กิโลข้างหน้าคือไปชน รถ ทำให้ อ่า คู่กรณีเนี่ย
ครับ
ตายสองศพ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย คนขับรถ แซด โฟร์ เนี่ยก็ถึงแก่ความตายด้วยอ่า แต่
อ๋อ
น้องผู้หญิงหรือว่าแฟนเขาเนี่ยรอดอย่างปาฏิหาริย์
รอด
อ่า ถามว่าคนที่ตายเนี่ยเอาผิดกับผู้ที่ขับ แซด โฟร์ ได้ไหมครับ เพราะว่าคนขับเนี่ยถึงแก่ความตายไปแล้วน้องทนาย
อ่าครับ ทีนี้เราก็ในส่วนคดีถ้าเกิดเป็นคดีในส่วนอาญานะฮะ
อืม
อ่า ก็คือว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยเสียชีวิตก็คือ อ่า ระงับไป
อืมคดีจบไป
อ่า ทีนี้จะเหลือในส่วนค่าเสียหายค่าปลงศพอะไรต่างๆ เนี่ย
อืม
อ่า ถ้าถ้าเกิดเขาเสียชีวิตนี่ก็จะมีค่าปลงศพ
อืม
อ่า ค่าอุปการะเลี้ยงดู
อืม
อ่า ทีนี้ในส่วนนี้ญาติของผู้ผู้เสียชีวิต อ่า ผู้เสียหายแล้วกันอ่า
อืม อืม
สามารถเรียกจากทายาทผู้ที่จะรับมรดก
อืม
อ่า หรือผู้รับพินัยกรรมเนี่ย
อืม
ของเสียคนนั้นได้ ถ้าสมมุติน้องผู้หญิงคนนั้นเป็นสามีภรรยากันแล้วก็จดทะเบียนสมรสก็อาจจะเรียกจากคนนั้นได้
อืม อืม อืม
อ่า ถ้าสมมุติไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ดูว่า พ่อบิดามารดาของเสียคนนั้นเนี่ย
อืม
ยังมีชีวิตอยู่ไหมหรือมีบุตรอ่าหรืออะไรเนี่ยก็คือเราต้องดูว่าเขามีทายาทหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าเขามีทายาทก็ให้ญาติของทางผู้เสียหายเนี่ยฟ้องร้องหรืออ่าเรียกค่าเสียหายค่าอุปการะเลี้ยงดูอ่าสำหรับอ่าคนที่มีหน้าที่ดูแลตามกฎหมาย
อืม
แล้วก็อีกค่าหนึ่งก็คือค่าปลงศพค่าดูแลจัดการงานศพอะไรต่างๆอ่า
อืม อืม
แล้วก็อีกค่าหนึ่งนะครับ ค่าซ่อมรถนะครับผม
อืม
อ่าค่าซ่อมรถก็คือรถของเขาก็เสียหายก็ต้องได้มีการซ่อมการอะไร
อืม อืม
ต่างๆครับผมอ่า
ก็ฝากเตือนคนใช้รถใช้ถนนหน่อย
ใช้ถนนด้วยว่าอ่า ก็คือใช้ความระมัดระวัง
อืม
กันอย่างดีหน่อยนะฮะ
อืม เพราะว่าถ้า เกิดกรณีแบบนี้เนี่ย นอกจากเราจะเสียหายแล้วคนอื่นที่ใช้รถใช้ถนนอาจจะต้องเสียชีวิตเสียหาย
ครับ
โดยใช่เหตุด้วย
ใช่มันจะทำให้คนอื่นลำบากเดือดร้อนด้วยนะครับผม
อืม อืม ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์คลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก
กดไลค์
กดแชร์ให้กับพวกเรา
Subscribe ช่องคู่หูทนายป่วยด้วยนะครับ
สวัสดี
ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ